รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ชาเขียวใบครูกลิ่นหอมชุ่มคอ คอดี้แอลพัสผลิตภัณฑ์เสริมสมรรถภาพสำหรับท่านสุภาพสตรี คลอดี้เอ็มพัสผลิตภัณฑ์เสริมสมรรถภาพสำหรับท่านสุภาพบุรุษ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการคิดแบบประเสริฐนะครับสำหรับช่วงนี้วันนี้ผมยังอยากจะพูดคุยเรื่อง 10 บทเรียนควรรู้ ก่อนอายุ 40 ปี นะครับและในวันนี้ครับ <coughs> ผมมีแขกรับเชิญ คือคุณเปรมปรีดีกิติรัตการครับ
สวัสดีครับ
หรือคุณไกด์นะครับก็ในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่ นะเป็นวิศวกร ได้มีโอกาสไปทำงานในหลายประเทศนะครับทั้งไทยทั้งสิงคโปร์ทั้งอินโดนีเซียและอเมริกา นะครับอยากจะให้คุณไกด์วันนี้มาพูดคุย ในแง่มุมของคน 4 ประเทศ 3 ประเทศเนี่ยนะอาจจะเน้นที่ AEC ว่า เขามีวิธีคิดวิธีการทำงานยังไง นะครับกับหรือว่าเขา มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าคงจะทำให้การพูดคุยเรามี ประโยชน์มากขึ้นเราเห็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับไม่ได้ดูเฉพาะสังคมไทยครับ ก็ อยากให้คุณขอใช้ว่าคุณไกด์แล้วกัน
ครับ
นะครับอยากให้คุณไกด์เล่าให้ฟังหน่อยว่าที่มีโอกาสไปทำงานในสิงคโปร์ นะครับในจาการ์ตาและกับกทมเนี่ยที่เวียนไปเวียนมา3ประเทศเนี่ยอยากให้ลองพูดอะไรให้ฟังหน่อยว่าใน3ประเทศนี้มันถ้าจะเปรียบเทียบ ในเชิงบริบทมันเป็นยังไงครับ
ครับก็ ก่อนเล่าให้ฟังก็คือ background นิดนึงนะครับก็คือประมาณ 3-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีพอดีมีโอกาสไปทำ ธุรกิจนะครับใน3พื้นที่นี้ก็คือในจาการ์ตาแล้วก็ในสิงคโปร์แล้วในประเทศไทยนะครับก็โดยทั่วๆไปคือถ้าดูถึงเรื่องของสภาพความเป็นเมืองก่อนแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ตัวจาการ์ตาเนี่ยน่าจะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดมีประชากรเยอะมาก นะครับแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยก็รองลงมาแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยน่าจะเป็นไซส์ของเมืองที่เล็กที่สุดแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจ อะไรต่างๆแล้วเนี่ยความล้ำหน้าล้ำสมัยแล้วเนี่ยคิดว่าสิงคโปร์น่าจะเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยการวางแผนทางการพัฒนาเมืองก็ตามแล้วก็ด้วยคุณภาพของประชากรก็ตามเนี่ยสิงคโปร์ก็จะเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ในเชิงของสภาพแวดล้อมแล้วความน่าอยู่เนี่ยสิงคโปร์ก็จะเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าในเมืองเขาก็จะมีพื้นที่สีเขียวที่ค่อนข้างเยอะมีพื้นที่ให้คนเนี่ยได้ไปใช้ชีวิตมีสวนมีอะไรต่างๆแต่ถ้าเป็นจาการ์ตาเนี่ยก็บอกว่ามีแต่ห้างอย่างเดียวสวนนี่แทบหาไม่ได้เลยกรุงเทพก็น่าจะอยู่ตรงกลางระหว่าง
อืม อืม กรุงเทพอยู่ตรงกลาง
ครับ
เอ๊ะในจาการ์ตาประชากรหนาแน่นสักเท่าไหร่
ผมคิดว่ามันประมาณ
เกินกรุงเทพ
10กว่าล้านคนนะครับ
10กว่าล้านคนโอ้
ครับ
ครับ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยจาการ์ตาเองก็จะมีคนที่อาศัยอยู่รอบนอกคล้ายๆเหมือนปริมณฑลบ้านเราเนี่ย
อืม
เขาก็จะเดินทางเข้ามา
มันเหมือนกันไหมครับว่าอย่างเมืองไทยกรุงเทพคือทุกสิ่ง คือจุดที่ทุกคนอยากเข้ามาจาการ์ตาก็เป็นอย่างนั้นไหม
ครับ จาการ์ตาก็เป็นอย่างนั้นครับแล้วก็ความแตกต่างนี่มากกว่าประเทศไทยอีก
เหมือนกัน แก๊ปสูง
แกปสูงกว่ามากครับ
รถติดมากกว่า
สำหรับจาการ์ตานี่ติดมากกว่าแน่นอนนะ
ติดมากกว่าโอเคครับ
ครับ
เนี่ยครับก็ได้พูดถึงเรื่องบริบทเรื่องเมืองนะครับทีนี้อยากให้ลองพูดถึงว่าไอ้คนวัยทำงานของสามเมืองเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อาจจะมองไปที่คนอายุประมาณสัก30-40 ปี
ครับ
ครับ
ก็ถ้าเปรียบเทียบคนวัยทำงานของ3ประเทศเนี่ยอย่างแรกน่าจะเป็นเรื่องของ background หรือว่าการใช้ชีวิตแล้วก็คุณภาพของคนแล้วกันครับคือก็มีคำพูด
อืม
เล่นๆว่า คนสิงคโปร์เนี่ยก็จะมีคุณภาพสูงที่สุดเพราะว่างานหนึ่งงานที่คนสิงคโปร์หนึ่งคนทำเนี่ย
อืม
ต้องใช้คนไทยประมาณ3คนทำแล้วก็อันนี้ก็เป็นคำเปรียบเปรยเล่นๆไม่รู้จริงไม่จริงยังไงแต่ก็เป็นที่คนเขาพูดกันนะครับ
โอ้ ครับ อืม
แล้วก็สำหรับงานหนึ่งงานที่คนไทยทำเนี่ย ก็เสมือนว่าอาจจะต้องใช้คนอินโด2คนทำ
สองคน
ก็เหมือนกับว่างานหนึ่งงานที่สิงคโปร์ทำอาจจะใช้คนอินโด6คน
โอ้
โดยประมาณ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่า ความมีประสิทธิภาพในการทำงานหรือว่า
อืม
การโฟกัสของเขานะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สิงคโปร์ได้เปรียบมากๆคือเรื่องของภาษา เพราะว่าคนสิงคโปร์เนี่ยสามารถพูดได้ทั้งส่วนใหญ่จะพูดได้ภาษาจีน
จีนอังกฤษ
แล้วก็ภาษาอังกฤษ
แล้วก็
แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขายังพูดภาษามาเลได้ด้วย
ยาวี มาลีโอ้
เพราะว่ามาเลกับอินโดเนี่ยใช้ภาษาใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าการที่มีคนสิงคโปร์หนึ่งคนเนี่ยอาจจะคุยกับคนในโลกเนี่ยได้เยอะกว่า
อืม
คน อินโดนีเซียหรือคนไทยทำ
ครับสิ่งที่ความมุ่งมั่นหรือความตั้งใจใฝ่สำลิด มัน สะท้อนออกมาชัดไหมของคนสามประเทศ
ผมคิดว่าถ้าแต่ก่อนเนี่ยความมุ่งมั่นของสิงคโปร์จะเยอะกว่า
อืม
แต่ด้วยสภาพ ธุรกิจปัจจุบันรวมถึงอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆด้วยเนี่ยทำให้ ด้วยความที่คนสิงคโปร์ใน generation เนี้ยเติบโตมากับ ความมั่งคั่งร่ำรวยประมาณหนึ่งแล้วกันครับทำให้ความมุ่งมั่นที่จะ
อืม
ต่อสู้ดิ้นรนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งผมก็มองเห็น generation ที่มันกำลังขึ้นมาสำหรับประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นประมาณหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับ
โอ้
ในคนสิงคโปร์เองเนี่ยใน generation ที่ทำงานในอายุ 3-40 ปีเนี่ยก็จะเริ่มมองหา ธุรกิจของตัวเองทำ หรือ ถ้าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่คิดว่าไม่อยากทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยก็จะทำแต่เฉพาะงานที่ได้รับผิดชอบเท่านั้น เขาจะเริ่มไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่า
อืม
work life balance มากขึ้น อาจจะบอกว่าผมงานจบแค่นี้
อ๋อ
job description เท่านี้ถ้ามาให้ผมทำมากกว่านี้ผมไม่โอเค อันนี้ก็เป็นบริบทของการทำงานในสิงคโปร์ซึ่งคิดว่าในประเทศไทยจะต่างออกไป
เป็นบริบทของ อืม
นะครับส่วนคนอินโดนีเซียเองเนี่ยก็จะ ความทะเยอทะยานก็จะน้อยหน่อยเพราะเขาก็มองว่าเขาก็สามารถอยู่ได้เขาก็พอใจแล้ว
อืม ความ อาจสมมติว่าเอาตัวเราเป็นคนวัด
ครับ
คิดว่าเมืองไหนที่มัน น่าจะมี พัฒนาการที่ดีกว่า
ถ้าพูดถึงเฉพาะในส่วนของเมืองอย่างเดียวเนี่ยผมก็คิดว่าสิงคโปร์เอง มีความเป็นเมืองแห่งอนาคตมากที่สุดนะครับเห็นได้จากอะไรก็คือด้วยระบบการบริหารจัดการภายในเมืองต่าง
อย่างที่ว่านะฮะ เขา ในเกาะเขาก็ มีคนเปรียบเทียบว่าเกาะสิงคโปร์ก็พอๆกับจังหวัดนนทบุรี
ๆครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เขาก็คือว่า ไม่ใช่ว่า เขาพอใจหรือมีมุมมองมีข้อมูลแค่ตรงนั้นคือเขามองแบบ
ครับ
global
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่า ซึ่งเราหลายคนก็เลยยอมรับและเข้าใจตรงจุดที่ว่า ทำไมสินค้าหลายตัว นะครับไม่ว่าราคาน้ำมันราคาผลผลิตต้องไปกำหนดจากสิงคโปร์
ครับ
นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าความเป็น global เขาแล้วยิ่งขณะนี้เราก็จะเห็นว่า ทุนจากสิงคโปร์จำนวนมาก
ครับ
เข้าไปเป็นเจ้าของกิจการในทั้งลาวทั้งไทยทั้งพม่าทั้งอินโดนีเซียมาเลเซีย
ครับ
นะครับอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับก็ เราได้พูดคุยกันไปในระดับหนึ่งนะครับเกี่ยวกับบริบทของเมืองนะครับเรื่องของวิถีชีวิตของผู้คน เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเราจะเจาะลึกลงไปว่า และคน3ประเทศเนี่ยเขามีการเตรียมตัวเพื่ออนาคตอย่างไร ครับ